สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ทำการประกาศนะครับ 14 รายชื่อนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับชุดสู้ศึกซีวีลีกสนามที่ 2 ประจำปี 2025 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราไปคว้าแชมป์สนามแรกมาที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดยในสนามที่2เนี่ยเราก็จะไปเล่นกันที่ประเทศเวียดนามนะครับที่เมืองหนินบินซึ่งเราเองไปในฐานะแชมป์จากทุกสนามแล้วก็ทุกปีตั้งแต่มีการจัดการแข่งขันรายการนี้มานับตั้งแต่ใช้ชื่ออาเซียนกรังปรีตั้งแต่ปี 2019 นะครับเว้นวรรคหนีไวรัสโควิด -19 ไปในปี 2020 แล้วก็ 2021 ก่อนที่จะกลับมาแข่งครั้งหนึ่งใน 2022 แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น ซีวีลีก ในปี 23 24 รวมถึง 25 นะครับก็เรียกได้ว่าเราเป็นแชมป์มาทุกสนามนะครับแล้วก็ ทุกนัดที่เราลงทำการแข่งขันเนี่ยเราไม่เคยแพ้ใครนะครับไปดู 14 รายชื่อนะครับที่ประกาศออกมานะครับอย่างที่ผมบอกไปว่า ในวัน อังคารที่ผ่านมาเนี่ยในวันอังคารที่5เนี่ยที่มีการประกาศออกมา 16 รายชื่อเนี่ยคือประกาศผู้ที่จะเดินทางไป ที่เวียดนามนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีการประกาศรายชื่อที่จะใช้ ทำการแข่งขันออกมานะครับจนวันนี้เนี่ยนะครับก่อนที่จะขึ้นประชุมผู้จัดการทีมแล้วก็แถลงข่าวก็จะต้องส่ง Final Roster ให้กับทางฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับก่อนขึ้นแถลงข่าว 30 นาทีนะครับก็ได้มีการประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในตำแหน่งหัวเสาครับอัชราพรคงยศกัปตันทีมครับมีชัชชุอรโมกศรีนะครับ comeback กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ ออกจากทีมไปตั้งแต่จบวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกในสนามที่ 2 ด้วยอาการบาดเจ็บนะครับที่เหลืออีก 2 คนมีศศิประพรจันทวิสูตรนะครับแล้วก็น้องดาวกติกาแก้วพินนะครับผู้เล่นบีหลังก็จะมีทางธนชาสุขสดกับพิมพิชยาก๊กรัมย์นะครับบอลเร็ว 3 คนมีทัดดาวนึกแจ้งครับวิมลรัตน์ธนพันธ์หัตถยาบำรุงสุขแล้วก็กัญญารัตน์ขุนเมืองนะครับตัวรับอิสระครับปียนุชแป้นน้อยนะครับกับทางจิรภานาหัวหนองมือเซตเป็นทางพรพันธ์เกิดปราดแล้วก็ณัฐนิชาใจแสนนะครับ ขณะที่หัวหน้าโค้ชเป็นทางโค้ชออสรัชตะเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรนะครับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนเป็นทางโค้ชอูธีรศักดิ์นาคประสงค์โค้ชออนอุมาสิทธิรักษ์นะครับแล้วก็ โค้ชสมชายดอนไพรยอดนะครับก็ เรียกได้ว่าเป็นทีมงานของทีมชุดนี้นะครับที่หายไปนะครับในสนามนี้นะครับที่เราขนไปทั้งหมด 16 คนแล้วไม่มีชื่อเล่นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของน้องยูฟ่าดลพรนะครับในตำแหน่งหัวเสานะครับก็ได้รับรายงานว่าเจ็บที่บริเวณนิ้วนะครับต้องพักอย่างน้อยเนี่ย 2-3 วันนะครับทางโค้ชออสเนี่ยก็เลยเลือกที่จะพักไปเลยนะครับแล้วเกิดอุบัติเหตุในขณะที่กำลังเก็บของตอนกลางคืนนะครับก็เรียกได้ว่าแหมเป็น ข่าวที่ไม่ดีเลยนะครับสำหรับทีมสาวไทยแล้วก็น้องยูฟ่าเองส่วนน้องไก่วิมลรัตน์เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าอาการบาดเจ็บที่นิ้วเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับถึงมีชื่อคือผมว่าในสนามเนี้ยโค้ชออสเองก็น่าจะต้องมีการตัดสินใจแล้วก็เสี่ยงหลายๆอย่างนะเพราะมันเป็นการซ้อมครั้งสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่จะเล่นในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในวันที่ 22 สิงหาคมที่จะเริ่มออกสตาร์ทกันนะครับอย่างบุ๋มบิ๋มเองเนี่ยนะครับเราก็ไม่รู้สภาพร่างกายของน้องว่าตอนนี้เนี่ยได้ขนาดไหนนะครับแต่ว่ามันก็มีความจำเป็นที่จะต้องเอาลงมาสัมผัสเกมบ้างแล้วก่อนที่จะเล่นรายการใหญ่เช่นเดียวกันกับทางวิมลรัตน์ธนพันธ์นะครับ ที่หายไปอีก2คนก็จะเป็นในส่วนของน้องเฟิร์นวิศราศรีทาเลิศนะครับที่ไปเล่นในส่วนของ U21 ปีหญิงชิงแชมป์โลกกับทางน้องเอ๋ยกัญญารัตน์คำวงนะครับซึ่งเดี๋ยวทัวร์นาเมนต์ U21 ปีชิงแชมป์โลกจบลงในวันที่ 17 เนี่ย ทั้งเฟิร์นและเอยกลับมาเนี่ยก็ต้องดูอีกทีนึงว่าโค้ชออสกับทีมงานเนี่ยจะเลือก 2 คนนี้ไปเล่นในส่วนของรายการชิงแชมป์โลกไหมนะครับสนามนี้ก็จะเป็นสนามที่หลายๆคนเนี่ยนะครับจะได้มีโอกาสที่จะทำผลงานเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเร่งฟอร์มเป็นครั้งสุดท้ายในส่วนของแคนดิเดตที่มองว่าอาจจะมีโอกาสต้องแข่งขันนะครับเพื่อที่จะเข้าเป็น backup ในส่วนของทีมชิงแชมป์โลกในการตัดตัวโดยเฉพาะในตำแหน่งตัวรับอิสระอย่างน้องแบมจิราภาก็จะเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้เร่งฟอร์มขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเบียดแย่งตำแหน่งนี้กับทางน้องเอ๋ยกัญญารัตน์คำวงในตำแหน่งหัวเสาเนี่ยผมว่าก็การันตีให้ชัวร์ๆในพื้นที่แค่ทางบุ๋มบิ๋มกับเพียว2คนนะครับที่เหลือเนี่ยก็ต้องแข่งขันกันทั้ง ศศิภาพรทั้งกติกาหรือว่ายูฟ่าที่ไม่มีชื่อในสนามนี้รวมถึงวริศราด้วยนะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจของโค้ชนะครับ หัวบอลในตำแหน่งบอลเร็วเนี่ยผมว่าน่าจะลงตัวแล้วก็น่าจะเป็น4คนนี้นะครับที่จะใช้ในรายการชิงแชมป์โลกมือเซตลงตัวและบีหลังลงตัวและก็น่าจะประมาณนี้นะครับในส่วนของ รายชื่อวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแล้วก็ การแข่งขันที่เหลือนะครับโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์นี้ของศึก ซีวีลีกสนามที่2นะครับทีมสาวไทยจะเล่นกับทางด้านของทีมชาติอินโดนีเซียในวันศุกร์ที่8สิงหาคมเวลา 4 โมงเย็นนะครับวันเสาร์ที่ 9 สิงหาคมเจอกับฟิลิปปินส์ในเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับแล้วก็ในวันอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคมเจอกับทีมชาติเวียดนามในเวลา 1 ทุ่มตรงเวียดนามแสบมากเลยนะครับให้เราเล่น วันที่2เนี่ยคู่สุดท้ายซึ่งปกติเจ้าภาพเขาไม่ค่อยทำกันเจ้าภาพเขาจะเล่นคู่สุดท้ายเพื่อให้ แฟนๆเนี่ยเข้ามากันเต็มความจุของสนามแต่เวียดนามเลือกที่จะได้พักมากกว่าเรา 2-3 ชั่วโมงเขาก็เอานะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของความเคลื่อนไหวในวันนี้ของทีมสาวไทยนะครับเกมในซีวีลีกสนามแรกเนี่ยเราก็เป็นแชมป์นะครับด้วยการเอาชนะฟิลิปปินส์3-1 เซตเอาชนะอินโดนีเซีย 3-1 เซตแล้วก็ในนัดสุดท้ายเนี่ยเอาชนะเวียดนามได้ 3-2 เซตก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะ เหนื่อยพอสมควรนะครับค่อนข้างที่จะ มีการเล่นที่ยังไม่ได้ smooth ขนาดนั้นแต่เราก็เอาตัวรอดเป็นแชมป์มาได้นะครับพิมพิชยาก๊กรัมย์ก็เป็นบีหลังของเราที่ได้รางวัล MVP ในสนามแรกนะครับรางวัลอื่นๆก็จะมีพรพันธ์ได้ Best Setter นะครับหัวเสายอดเยี่ยมก็จะเป็นอัชราพรคงยศนะครับได้คู่กับทางแองเกลคานิโนของฟิลิปปินส์นะครับตัวบอลเร็วเราก็ได้ด้วยนะครับทัดดาวนึกแจ้งได้คู่กับทางบิชทุยของเวียดนามนะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นแชมป์มาทั้งหมด 8 สมัยนะครับถ้าเราได้ในสนามนี้อีกก็จะเป็นแชมป์9สมัยไม่มีใครเทียบเคียงได้แล้วก็เชื่อว่าสถิติไม่มีทางถูกใครทำลายแน่นอนถ้ารายการซีวีลีกหรือว่าในรายการระดับอาเซียนยังจัดการแข่งขันต่อไปนะครับก็ขอให้คุณผู้ชมส่งกำลังใจเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในทุกชุดด้วยนะครับวันนี้เองเนี่ยช่วง1 ทุ่มตรงเนี่ยทีมU21 ปีชิงแชมป์โลกก็จะลงสนามพบกับทีมชาติตูนิเซียให้กำลังใจน้องๆกันด้วยหน้าจอ True Vision Now นะครับส่วนเกมซีวีลีกเนี่ยถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 นะครับคลิปนี้ลากันไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ